สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของฮานอยค่ะ รูดสามนอย มีทุกวันเนาะค่ะ ออกทุกมื้อค่ะ ฮานอย รอบสาม รูดสามนอยเนาะ มีสามรอบค่ะ รอบ 5 โมงครึ่ง รอบ 6 โมงครึ่ง แล้วก็ 1 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดง เพิ่นเข้าไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย เพราะว่าของตะเริ่มสองสามงวดเนาะค่ะ เจ๊ตาเพิ่งเริ่มสองสามงวดนี่แหละ สำหรับฮานอยเนาะค่ะ สำหรับคลิปฮานอยของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เพิ่งเริ่มลง เริ่มวางเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงเพิ่นเข้าเมื่อวานค่ะ รอบพิเศษ รอบพิเศษเข้า 041 เนาะ บนล่าง 93 แล้วก็รอบ VIP ค่ะ ของเจ๊ปากแดง 881 เพิ่นก็เข้าไปล่างกับ 93 อีก เข้าไปสองรอบเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดง เพิ่นเข้าไปสองรอบ เอา FC จับตามองค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เจ๊ปากแดง รูดสามนอยค่ะ วันที่ 8 มื้อนี้มาแล้วค่ะ ฮานอยออกทุกวันเนาะ วิ่งเพิ่นให้มา 2 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 23 24 86 87 เบิ้ลจะมี 22 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 287 824 822 ค่ะ วิ่งเพิ่นให้ท่อกันเด้อค่ะ เด่น 2 กับ 8 เด่นเท่ากันเนาะค่ะ สองตัวนี่สองหาง เจ๊ปากแดงเน้นให้ 24 กับ 87 ค่ะ สามตัวสองหาง 687 624 เอ้ย 824 ค่ะ 824 ค่ะ เลขสามตัวเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ รูดสามนอยเนาะ รูดสามนอย ใครจะไปต่อ ไปลุ้นกัน มื้อแลงค่ะ ออกทุกวันเนาะ ฮานอยเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไปต่อ อ.น้อยนำโชค อ.น้อยนำโชคของเพิ่นหลุดไปเด้อค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทน อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้าเมื่อวานวันที่ 7 เนาะ รูดสามนอยของ อ.น้อยนำโชค มาไปต่อไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับ อ.น้อยนำโชค มื้อแลงเนาะค่ะ รูดสามนอยของ อ.น้อยนำโชค มาไปลุ้นกันเบิ่งค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ อ.น้อยนำโชครูดสามนอยค่ะ วันที่ 8 วิ่งของเพิ่นให้ 7 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง 73 74 29 20 เบิ้ลจะมี 77 กับ 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 729 273 200 วิ่งเด่น 2 ค่ะ รอง 7 วงกลมให้ 2 ตัวเดียว เด่น 2 รอง 7 เน้นสองหางค่ะ เน้นสองหาง 74 กับ 20 สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ อ.น้อยนำโชค 200 จับตามองค่ะ กับรูดสามนอยมื้อแลงเนาะ 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ ออกทุกวันค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ อ.น้อยนำโชคเนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งเอาที่มักเอาที่ชอบเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ไปต่อฮานอยเป็นของใคร อ.สมใจค่ะ อ.สมใจ วันที่ 7 ที่ผ่านมา บ่เข้าเนาะพี่น้อง รูดสามนอย บ่เข้าก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม วันที่ 7 หลุดไปค่ะ หลุดไป กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทน อ.สมใจเนาะค่ะ ฮานอยวันที่ 8 รูดสามนอยของ อ.สมใจมาแล้วค่ะ ไปต่อไปใหม่กับมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อแลง ลุ้นกันใหม่วันที่ 8 ของ อ.สมใจรูดสามนอยค่ะ วิ่งเพิ่นให้มา 6 กับ 7 ค่ะ อ.สมใจ 6 กับ 7 สองตัวสี่หางค่ะ 65 64 71 70 เบิ้ลมี 66 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 671 764 667 วิ่งเพิ่นเด่น 6 เด่น 6 รองที่ 7 ค่ะ เด่น 6 รอง 7 สองตัวเน้นสองหาง 67 กับ เอ้ย 67 พะนะ 64 ค่ะ กับ 70 สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ 4 แล้วเบิ่งดูพี่น้อง 764 เห็น 4 ก็ว่า 4 เนาะ โอ้ย ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ กราบขออภัยเป็นอย่างสูง เว้าผิดพลาดไปเนาะ เว้าใหม่เนาะค่ะ ว่าจะว่า 7 เป็น 4 เซยติเจ๊ตาเจ้าว่าติ <laughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเว้าผิดพลาดไป เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ นี่เป็นของเจ๊ตาค่ะ มันนี่แนวทางรูดสามนอยนี่ ของเจ๊ตาก็รูดไปคือกันค่ะพี่น้อง มาใหม่เนาะ อันเพิ่งวางนี่เป็นวันที่ 3 เนาะค่ะ ก็หลุดไป หลุดยาวก็สิเข้ายาวบ่พี่น้อง หรือว่าจั่งใด เอฟซีผู้เข้ามาให้กำลังแรงใจ คอมเมนต์มาได้เนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เข้ามาให้กำลังใจเจ๊ตา มาส่งกำลังใจค่ะ มาส่งกำลังใจครับ เพิ่นว่ากำลังใจให้เจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เอา เจ๊ตาพารวยค่ะ รูดสามนอย มื้อแลงนี่ วิ่งค่ะ วิ่ง 3 กับ 6 สองตัวนี่สี่หางค่ะ สองตัวสี่หาง 31 30 65 46 46 เบิ้ล 33 กับ 66 ค่ะ สามตัวสามหาง 346 630 331 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อฮานอย รูดสามนอยกับเจ๊ตาพารวยมื้อแลงเนาะค่ะ ไปโลดกันตั้งแต่ 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง แล้วก็ 1 ทุ่มครึ่งค่ะเนาะ 5 โมงครึ่งก็เป็นรอบของพิเศษค่ะ 6 โมงครึ่งรอบของปกติ 1 ทุ่มครึ่งรอบของ VIP เนาะค่ะ ออกทุกวันเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ฮานอย แนวทางของพ่อเก่งค่ะ แนวทางของพ่อเก่งวันที่ 7 ก็จะมี วันที่ 7 หลุดไปค่ะ บ่เข้าเนาะ ของแนวทางพ่อเก่ง สำหรับคลิปฮานอยเนาะค่ะ คลิปฮานอยของเจ๊ตาจะมีห้าคนเนาะค่ะ ห้าเซียน ชอบของผู้ใดก็ถ้ารอหรือติดตามแนวทางเบิ่งเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ จะมีแนวทางพ่อเก่ง เจ๊ตาพารวย เจ๊ปากแดง อ.สมใจ แล้วก็ อ.น้อยนำโชคค่ะ ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบ สำหรับฮานอยของเจ๊ตาเนาะค่ะ จะมีห้าเซียนเนาะ ห้าคนค่ะ พิจารณาเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แนวทางพ่อเก่งค่ะ รูดสามนอย มื้อวันที่ 8 มื้อนี้เนาะ เป็นวันนี้ฮานอย วิ่งเพิ่นให้ 1 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 12 13 79 78 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 11 77 สามตัวสามหาง 179 113 712 วิ่งเด่นทั้งสองตัวค่ะ เด่น 1 กับ 7 แนวทางพ่อเก่ง เน้นสองหางค่ะ 12 กับ 79 สามตัวเน้นสองหาง 179 712 ค่ะ เอาชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่าน แนวทางของพ่อเก่งเนาะค่ะ รูดสามนอยมื้อแลงนี้ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ฮานอยออกทุกวันค่ะ ออกทุกมื้อเนาะ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปของทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์เนาะ ให้กำลังแรงใจเจ๊ตาคือเก่า คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ